สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะเอา ต้นไม้ที่ได้รับมาจาก ช่องของ ป่าไพรไอหมอก ดอกไม้ขุนเขาหมื่นบุปผานะคะ ตอนที่ห่อกระดาษมาก็ยังดีอยู่นะคะ พอบ้านไร่วังพยอมได้เอาออกมานะคะ อาการของเขาก็จะเริ่มแห้งนะคะ เพราะว่าที่บ้านไร่วังพยอมตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็ สะเพร่าไปนิดนะคะ คือ ลืมห่อกระดาษไว้นะคะ เอาออกมาตั้งไว้เฉยๆ ก็เลยเหี่ยวนะคะ เดี๋ยวจะมาทำนุบำรุงใส่กระถางแล้วก็พักฟื้นให้เย็นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นดินนะคะ เป็นดิน หมักใบไม้ เดี๋ยวใส่ถ่านผสมลงไปนิดนะคะ ก็ไม่รู้ว่า ต้นไม้แถบเขตทางภาคใต้นี้เขาชอบหรือเปล่านะคะ แต่ไม้เขตอีสานเขตภาคกลางภาคตะวันออก ปลูกแล้วดีนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ กาบมะพร้าวสับที่หมักไว้เป็นปีเลยนะคะ คือแช่น้ำนะคะ ก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ลดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้เป็นการทดลองนะคะ ช่องป่าไผ่ไอหมอกบอกว่า ให้บ้านไร่วังพยอมเอาต้นไม้ทุกชนิดที่เขาส่งมาให้นะคะ ทั้งหมด5ชนิดนะคะ เอามา ทดลองการปลูกนะคะ ถ้าปลูกได้ รับรองค่ะ ว่า ตลาดต้นไม้ของเขาจะแพร่ไปไกลได้จนถึง เหนืออีสานใต้เลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านไร่วังพยอมนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ ถ้าหน้าร้อนหรือช่วงร้อนนะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวก็บอกได้เลยนะคะ ว่าหนาวจับใจเหมือนกัน ถ้าหน้าฝนฝนก็ตกชุก อีกเหมือนกันนะคะ ชนิดแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ รากนี้ไม่ตัดคงได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็รากงอกใหม่ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องกลัวรากเน่านะคะ เดี๋ยวใช้ เชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ราดรดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เพราะว่าต้นไม้ใหม่ บางชนิดก็ อาจจะเปลี่ยน ดินอาจจะ ไม่เคยดินแบบนี้แบบชนิดนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ ก็เดี๋ยวป้องกันไว้ก่อน อันนี้เราก็จะใส่ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ไว้ดู ความ คืบหน้าของเขาว่าเขาจะเหี่ยวลงหรือไม่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกระถางที่สองนะคะ แต่ไม่ว่าพืชจะชนิดไหนนะคะ เขาก็ต้องการความชุ่มชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ อันนี้เขาใส่มากับขุยมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะดันออก เขามีดินใส่มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะแยกนะคะ เพราะว่าเป็นไม้กันคนละชนิด นี่ค่ะ นี่คือดินของ นครศรีธรรมราชนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เหนียวนิดๆนะคะ เป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมไม่มีนะคะ ดินแบบนี้ บ้านไร่วังพยอมมีแต่ดิน ที่เป็น เหมือนอย่างกับ เป็นดินลูกรังนะคะ ดินข้างบนจะเป็นดินดำแต่ข้างล่าง ลึกไปประมาณ1 ศอกก็จะกลายเป็นดินลูกรังนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ขอโทษทีนะคะ ที่ตอนมานี่ใบยังสดชื่นอยู่นะคะ พอดีอากาศร้อน บ้านไร่วังพยอมก็เอาไว้ในอากาศอุณหภูมิที่ อุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าเอาไว้บนบ้านนะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่งซิที่ไหนได้ ใบแห้งกรอบเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พักฟื้นกลางคืนนี้อาจจะ ชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้นนี้คือต้นพวงคราม ออสเตรเลียหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ใบเขาคล้ายๆนะคะ ก็เสร็จอีกหนึ่งกระถางนะคะ อันนี้ก็มาใส่กระถาง6 นิ้วนะคะ อันนี้ ก็คือย่อไปตามส่วนของต้นไม้นะคะ ต้นไม้เล็กลงมาหน่อยก็ เพราะเขาส่งเบี้ยมาให้นะคะ เราก็ ทำไปตามนั้นนะคะ ต้นนี้นะคะไม่แน่ใจนะคะต้องรอดูตอนโตนะคะ ถ้าใช่ก็คือเมื่อสมัย บ้านไร่วังพยอม ยังตัวเล็กๆอยู่นะคะคุณตาเคยปลูกไว้นะคะเพราะคุณตาเป็นหมอสมุนไพรนะคะ สมัยโบราณเมื่อถ้าคุณตายังอยู่ในตอนนี้นะคะคุณตาจะอายุประมาณ155ปีนะคะ เพราะตอนที่บ้านไร่วังพยอมยังตัวเล็กๆอยู่นะคะ ประมาณ5 7 8 ขวบนะคะ คุณตาตอนนั้นก็อายุ90กว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้คุณตาจะเรียกว่าเศรษฐีเรือนนอก แต่ไม่ใช่ว่าเศรษฐีเรือนนอกเหมือนตอนปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวคอยดูเขาตอนโตนะคะ บ้านไร่วังพยอมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นดินของเขาติดมานะคะเอาใส่ปนไปด้วย เป็นดินทรายนะคะดินร่วนปนทราย เพื่อให้เขาชินชากับ ดินของเขานะคะแล้วก็มาดินของทางจังหวัดลพบุรีนะคะ ถ้าต้นนี้ใช่ต้นเดียวกันกับที่บ้านไร่วังพยอม บอกมานะคะที่ว่าเป็นเศรษฐีเรือนนอก ต้นของเขา จะสูง ถึงประมาณ2 เมตรนะคะจะมีดอกสีส้มนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ส่วนต้นนี้ น่าจะเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เพราะเขาแกะมารู้สึกว่าจะแกะมาจากเปลือกไม้นะคะเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะ ใส่กับขุยมะพร้าวก่อนนะคะ ชำไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือขุยมะพร้าวที่บ้านไร่วังพยอมแช่ไว้นะคะ แช่น้ำไว้ แช่แล้วก็เอาน้ำทิ้งแล้วก็แช่ใหม่นะคะ แล้วก็แช่ซ้ำไว้อีกนะคะ แช่ไว้ถึง3ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะใส่ไว้แบบนี้นะคะ ถ้าทำผิดสูตรก็ ป่าไพรไอหมอก ดอกไม้ขุนเขาหมื่นบุปผานะคะ ช่วยท้วงติงด้วยนะคะ ว่าทำถูกหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็จะใส่ไว้แบบนี้นะคะ กาบมะพร้าวมีความชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวก็ ถ้าเขาอยู่ในที่อากาศโล่งแจ้งไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปไว้ ในป่า ที่ บ้านไร่วังพยอมได้ ทำซุ้มเรือนต้นไม้ไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จอีกหนึ่งกระถางนะคะ เดี๋ยวก็มาดูอีกหนึ่งชนิดนะคะ ใบเขาก็เหี่ยวเหมือนกันนะคะ ความสะเพร่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ลืมนึกไปว่าอากาศที่บ้านไร่วังพยอมนี้ร้อน ไม่ร่มเย็นหรือว่า ชุ่มฉ่ำเหมือนแถบทางใต้เขานะคะ อันนี้แต่เขามีรากมานะคะ คิดว่าคงจะฟื้นนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยเอามาชุบน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ คิดว่าเขาคงฟื้นนะคะ นี่ค่ะ ใบสวยนะคะ ถ้าเขาโตเจริญเติบโตขึ้นจะคงจะสวยมากๆนะคะ เป็นไม้อวบน้ำด้วย ขออนุญาตเด็ดใบออกนะคะ2ใบ ก็จะตั้งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปไว้ใน เรือนเพาะชำนะคะ พอทาไว้ตรงนี้คือลมจะโกรกตลอดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำเหมือนกันนะคะ แต่ว่า หลังคาจะทึบนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ที่เรือนเพาะชำที่หลังคาเป็นสแลมนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ย้าย มาไว้กับ เรือนเพาะชำแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยก็มีอยู่5ชนิด5กระถางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรงนะคะ ให้ความชุ่มชื้นรากเดินดีนะคะ ขอให้เจริญเติบโตดีๆนะคะ อยากเห็นนะคะ เจ้าของที่ส่งมาจะได้ชื่นใจนะคะ ว่าบ้านไร่วังพยอมนี้มีความสามารถปลูกต้นไม้ของเขาได้สำเร็จนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ